มันอาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วถ้าสมมติเป็นกรณีที่เหยียบทุ่นระเบิดแบบนี้มันชัดเจนถึงขนาดที่ว่าเราจะสามารถใช้สิทธิในการป้องกันตนเองได้ไหมนะครับ
อืม
ต้องบอกแบบนี้ว่าสิทธิในการป้องกันตนเองเนี่ยตามข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติเองเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นมาตรการที่สามารถดำเนินการได้
อืม
ซึ่งเราอาจจะลองพิจารณาดูก็ได้นะครับว่า ในการที่ออกมาตรการเพื่อเป็นการใช้สิทธิในการป้องกันตนเองมันอาจจะยังไม่ต้องเป็นการใช้กำลังกลับไปก็ได้คือมันอาจจะสามารถดำเนินการได้หลายอย่างนะครับเช่นมาตรการทางด้านเศรษฐกิจนะครับหรืออาจจะเป็นการมีรั้วลวดหนามเพิ่มเติมในการที่จะปกป้องอธิปไตยของฝั่งไทยแบบนี้ก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันโดยที่เราอาจจะไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเราจะต้องเป็นการโจมตีกลับเข้าไปเพราะว่าเรื่องของการโจมตีไปโจมตีมาเนี่ยมันค่อนข้างยากมากในการพิสูจน์ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนและอีกฝ่ายหนึ่งจะอ้างสิทธิ์ในการป้องกันตนเองแต่เรื่องของการล้อมรั้วลวดหนามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการล้อมรั้วลวดหนามในฝั่งในดินแดนที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยอันนี้ก็คือดินแดนของประเทศไทยครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาอธิปไตยของเราเองครับผม
อืม ค่ะก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้มีการ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วแต่อาจารย์ทรงฤทธิ์คะมีประชาชนบางคนบอกว่าทำไมไม่สร้างรั้วให้แข็งแรงไปเลยทำแบบนั้นได้ไหมคะ
เวลาไม่พอเลยฮะแล้วก็ระเบิดเราก็ไม่รู้ว่าเขาวางไว้เยอะไหม
เวลาไม่ อืม
ใช่ไหมล่ะถ้าเราไปก่อสร้างไปขุดไปเจาะอะไรเนี่ยมันก็ระเบิดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำรั้วลวดหนามเนี่ยมันทำได้เร็ว
อืม อืม
แล้วก็มันเป็นการสกัดไม่ให้เขาลุกเข้ามา
อืม
ลักลอบวางซ้ำนะครับนั่นคือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าที่สามารถทำได้เลยนะครับเทคโนโลยีรุ่นใหม่มันมีพวกโดรนสแกนได้อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
โดรนเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาสแกนโลหะสแกนระเบิดในแนวเขตที่เราลาดตระเวนได้
อ๋อ
นะครับก็ให้ชุดลาดตระเวนเนี่ย มีคนหนึ่งซะนะฮะควบคุมโดรนอันนี้แล้วก็จัดซื้ออย่างรวดเร็วนะฮะ
ค่ะ
นำหน้าการลาดตระเวนไป100 เมตรได้เลยเดินไปอย่างปลอดภัยนะครับอันนี้มันจะทำให้เรา
อืม
ทหารไทยเราก็จะปลอดภัย
ค่ะ
นะครับก็นั่นแหละฮะก็เหมือน ก็เคยซื้อโดรนไปมอบให้กองทัพอยู่แล้ว
อ่า
เพราะนั้นก็เพิ่มอันนี้เข้าไปก็ไม่แปลก
หนึ่งก็คือล้อมรั้วลวดหนามอ่ะ
นะครับ แล้วลวดหนามเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาทำซ้ำ
ทำแบบนี้ถูกแล้ว ค่ะแล้วก็โดรนเนี่ยเพื่อที่จะ
นะครับ สแกนก่อน
สแกนก่อน
นะก็คือนำหน้าการลาดตระเวนไปสัก100 เมตร
ซึ่งตอนนี้กองทัพไทยมีไหมคะ
ยังไม่มีมั้งฮะยังไม่มีแต่ผมไม่แน่ใจนะที่ท่านทักษิณบริจาคเนี่ยคือรุ่นนี้หรือเปล่า
อ้าว
เพราะเรายังไม่เห็นแต่ก็มีเขาพรำๆออกมาว่าถ้ามันเป็นเทคโนโลยีจีนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ควรเอามาใช้
อืม
เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวนั้นจริงนะก็คือว่ามันหมายความว่า
อืม
คือโดรนตัวนี้มันจะทำให้ต้นขั้วหรือต้นทางของคนผลิตเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
รู้ว่าใครใช้
ค่ะอืม
นะครับมันก็จะล้วงข้อมูลอะไรได้นะฮะมันก็แทนที่เราจะมีความลับก็เหมือนเราถ่ายทอดสดให้เขาดู
อืม